เออถึงเวลาที่เราต้องจากกันแล้วล่ะสิ
พี่ถูกไล่ออกครับพี่
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นพ่อฉันน่ะอยากให้ฉันไปฝึกอบรมการปรับปรุงพันธุ์โคนมสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะสิ
โธ่พี่ ผมก็นึกว่าเรื่องอะไรไปเถอะครับพี่ความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าที่ศูนย์ฝึกอบรมการปรับปรุงพันธุ์โคนมสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ BIOTEC ภายใต้โครงการวิจัยและพัฒนาธุรกิจการผลิตโคนมเนี่ยนะครับเขามีศูนย์ฝึกอบรมตั้งแต่เกษตรกรเริ่มต้นเลี้ยงโคเลยให้มีความรู้และก็ทักษะในการปรับปรุงพันธุ์อย่างถูกต้องนะครับเพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเลี้ยงโคนมแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์โคนมให้กับเกษตรกรโคนมรุ่นใหม่เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์กันทำให้เกษตรกรอย่างเราเนี่ยมีโคนมพันธุ์ดีๆเอาไว้ใช้ต่อไปไงล่ะครับพี่
โหฟังดูน่าสนใจมากเลยอย่างนี้ต้องไปศึกษาแล้ว
ใช่ครับพี่ พี่ต้องรีบไปเลยนะครับพี่ คุณผู้ชมครับสนใจครับติดต่อไปได้เลยครับที่ศูนย์ฝึกอบรมการปรับปรุงพันธุ์โคนมสำหรับเกษตรกรมือใหม่ครับโทร 044-249-173 ครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย